พี่น้อง เบิ่งหน้าตานายฮ้อยมาขายเศร้าๆ ครับ เพราะขาดทุนครับพี่น้อง นี่แหละผลกระทบของไอ้
มาติแก้นั่น
กระแสแอนแทรกซ์พี่น้อง มันบ่แม่นเด้อ ประเทศไทยบ่มีครับ ไม่มีนะครับ ไม่ตรวจพบที่ประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ กระแสมาซื่อครับ ตอนนี้ตลาดซบเซาครับ เบิ่งครับ จากวัวควายหลายๆ ครับพี่น้อง แปนลิ้นครับ แปนเอือดครับพี่น้อง นี่แหละผลกระทบครับ เบิ่งเอาครับ ตอนนี้ประเทศไทยบ่พบเด้อพี่น้องเด้อ ค้าขายปกติครับ ด่านก็เปิดปกตินะครับ แค่ตอนนี้เพิ่นก็มีทางลาวเพิ่นปิดประเทศเนาะ เพราะว่าก็ดูสถานการณ์กันอยู่ครับพี่น้อง บ่เว้าหลาย ใหญ่ห้าง 3 เดือน จะได้ให้ไทยซื้อนะครับ สุดๆ ไม่ถึง 20,000 ครับ ถืกบ่พี่น้อง แม่ลูกบ่ถึง 20,000 เบิ่งเอาแน่ นี่ตวนสัตว์บ่ ผู้เลี้ยงเกษตรกรผู้เลี้ยงเลี้ยงใด โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ซาวครับ ถืกครับ ถืกแฮงครับ